ผมต้าคมสันครับ เป็น Talent ให้กับ beartai แล้วก็เป็นแอดมินเพจโดนไล่มาเล่นในนี้ด้วยนะ มาจากจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ก็คือเกิดและโตที่หาดใหญ่ที่บ้านเป็นร้านอาหาร ขายก๋วยเตี๋ยวข้าวหมูแดงก๋วยจงก๋วยจั๊บหมูกรอบอร่อยมาก หลังจากนั้นก็ไปเป็นสจวตแล้วก็ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ภูเก็ตสักสี่ปีได้มั้ง แล้วก็ออกมาจากสจวตเพื่อออกมาทำเพจโดนไล่มาเล่นในนี้ จริงๆก็ทำคู่กันอยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่าชีวิตอยากหาอะไรที่ตัวเองชอบตอนที่เป็นสจวตเราก็ยอมรับตรงว่าไม่ได้ enjoy กับงานเท่าไหร่ เหมือนไม่ใช่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วตอนนั้นก็ทำเพจแล้วเพจมันก็โอเค แล้วมาหาอะไรอย่างอื่นทำดีกว่า แล้วก็นี่แหละ ก็ได้มาเป็น talent พิธีกรให้แบไต๋ พวกคุณเคยดู MasterChef กันไหมฮะ ผมอะเพิ่งได้มีโอกาสได้ดูเต็มๆนะ ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากไปลองแข่งกับเขาบ้าง เอาตรงนะ คือถ้ามันเป็นคนละอาชีพกันหรือว่าเรานึกภาพไม่ออกอะเราจะไม่ได้รับแรงบันดาลใจเว้ย แต่ว่าตอนซีซั่นหนึ่งคุณพลอยหรือว่าซีซั่นสองเขาเคยเป็นอาชีพเดียวกับผมก็คือเป็นแอร์เป็นสจวตอะแล้วผมก็คิดในใจว่า เฮ้ย ได้เหรอวะ เป็นแอร์เป็นสจวตเนี่ยเราสามารถทำอาหารให้มันดูเท่ขนาดนั้นได้เลยเหรอแบบมันดูเป็นเชฟระดับมืออาชีพอย่างนั้นได้เลยเหรอ ก็เลยคิดว่าเขาก็คงเป็นคนเหมือนเราอะเคยเป็นอาชีพเดียวกันอะเราน่าจะพอทำได้หรือเปล่าว่าอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกอย่างเงี้ย MasterChef นี่จะเป็นรายการที่เอาคนที่ไม่ได้เป็นเชฟ ไม่ได้ทำงานด้านอาหาร อันนี้คือไอเดียของตัวรายการ แล้วก็จะจับมา ยี่สิบ คน ยี่สิบห้า คนนะผมจำไม่ผิด ยี่สิบห้า คน เอามาแข่งกัน แข่งทำอาหารกันโดยมีโจทย์ในหัวข้อต่างๆ แต่ว่ามันสนุกตรงที่ว่าทุกคนน่ะไม่ได้เป็นเชฟไง ไม่รู้หรอกว่าหัดเป็นอะไรมา หัดทำอาหารอะไรมา แต่เราเห็นแล้วว่ามันมันมาจากหลากหลายอาชีพ หลากหลายวัย มีคนที่เพิ่งเริ่มทำอาหารได้สักปีหนึ่งสองปีก็มีนะ แล้วเขาก็เข้ามาแข่งขันอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย เอ้ย ลองดูดีกว่า ไม่มีอะไรเสียหายใช่ไหมพี่
งั้นคุณช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าประสบการณ์ทำอาหารของคุณอ่ะเป็นยังไงบ้าง
โห ร้านบ้านที่โตมาตั้งแต่เด็กอะขายอาหารก็จริงใช่ไหมแต่หน้าที่รับผิดชอบของเราคือหมูแดง ผมอาจจะเป็นเซียนหมูแดงก็ได้ แต่ก็ไม่ได้หมักเองอยู่ดี เอาจริงๆถามว่ารู้เรื่องอาหารไหม มั่นใจว่าเป็นคนกินเยอะ ทั้งกินเยอะกินจุแล้วก็กินหลากหลายด้วย โชคดีที่ตอนที่เป็นสจวตอะเราก็ไปประเทศนู่นประเทศนี่บินนอกประเทศใช่ไหมเลยได้มีโอกาสชิมอาหารที่มันหลากหลาย ได้ไปชิมของต้นตำรับของหลายๆที่อะไรเงี้ยเราก็เลยมั่นใจในปากตัวเองหน่อยนึงเรารู้ว่าอะไรอร่อยอะไรไม่อร่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองอะนะแล้วเรื่องทำอาหารนี่นึกอารมณ์นักศึกษาใช้เตาไฟฟ้าในหอพักได้ไหม
ถ้าแบบว่าคุณกำลังจะบอกว่าประสบการณ์ทำอาหารคุณ
ไม่มี <laughs> หลังจากวันนี้ไปฮะผมจะลองตระเวนชิมอาหารจากร้านมาสเตอร์เชฟดูอยากรู้ว่าฝีมือแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง
อ่ะแล้วอย่างนี้คุณจะเอาอะไรไปสู้เขาวะคุณไม่มีประสบการณ์ทำอาหาร
ผมจะไปเรียนไงเฮ้ยผมจะไปลงเรียนดูถ้าไปเรียนแล้วมัน work มันก็น่าจะ work ป่ะ
คุณคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอการทำอาหารเนี่ย
ไม่ง่ายหรอกพี่ผมพูดไปมันเหมือนดูง่ายใช่ไหมไม่แต่มันไม่ง่ายหรอกผมทำเองอะมันยังไม่อร่อยนะอยากไปเรียนอยากรู้อยากเก่งคิดดูเลยถ้าผมต้ามาสเตอร์เชฟ
เออ
เชฟที่มาจากศูนย์อย่างเงี้ยฟังดูสู้ชีวิตจังเลยวะเชฟที่มาจากศูนย์แบบ
อืม
คือชื่อโปรเจกต์อาต้าเจี่ยะปึ่งเนี่ยมันมาจากอาม่าเวลาเขาเรียกกินข้าวเขาจะเรียกว่าอาต้าเจี่ยะปึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเจียปึงภาษาจีนแปลว่ากินข้าว
เจี่ยปึ่งภาษาแต้จิ๋วแปลว่ากินข้าวเวลาเขาเรียกกินข้าวกันเอออะไรอย่างงี้เราเรียกผู้ใหญ่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเรียกเขาว่าเจี่ยปึ่งมันเป็นมารยาทคนจีนที่ถ้าจะหาคำอะไรสักคำที่มันเกี่ยวกับกินและเกี่ยวกับผมอ่ะก็ต้องคำนี้แหละมั้ง อืม
อืม
บอกถึงตัวเองได้ดีที่สุด ส่วนใหญ่บ้านอาม่าเนี่ยผมก็ไม่ได้อาศัยอยู่ที่บ้านอาม่าหรอกเวลาถ้าไปหาอาม่าในหลายๆสถานการณ์มันจะเป็นแบบวันเชงเม้งวันตรุษจีนอะไรอย่างงี้วันรวมญาติทีนี้พอมันเป็นวันรวมญาติของคนจีนเนี่ยมื้ออาหารมันจะเป็นมื้อใหญ่พิเศษมื้อจัมโบ้บ้านคนจีนเนี่ยจะเป็นโต๊ะกลมรองรับคนไม่พออาม่านี่ลูกลูกสิบเอ็ดคนนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขากินข้าวกันเนี่ยเขาก็เลยสลับกันกินแปะมือแปะมือพี่นั่งกินอยู่อย่างเงี้ยซัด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 พอซัดเสร็จปุ๊บก็จะออกเลยหัน
หมดรอบเราแล้วหมดรอบเรา
แล้วมาเอ้ยเรียกต้าเจ๊ปึงอ่ะเข้า
อันนี้ถือว่าเป็นความทรงจำดีๆ
ใช่
อืม
และอร่อยด้วยหิวอะ ลองดูฮะ ผมพาคุณไปดูร้านที่อร่อยอร่อยเขามีมาสเตอร์เชฟเป็นการันตีของเขาอยู่แล้วแต่ละคนนะนะแล้วสองก็คือมาดูกันว่าไอ้ความฝันที่หนุ่มน้อยน่ารักแห่งประชาชื่นคนนี้จะสามารถก้าวตามความฝันมาสเตอร์เชฟของตัวเองได้มากขนาดไหนอยากลองดูฮะอยากรู้ว่าตัวเองจะก้าวไปได้เท่าไหร่
เป็นความฝันที่เพิ่งเกิดขึ้นเลย
ใช่ เราอยากลองเราอยากเข้าร่วมแข่งขันเราอยากเป็นส่วนหนึ่งเราอยากเท่แบบคนพวกนั้นบ้างอย่างเงี้ยลองดูว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถต่อยอดความฝันที่ตัวเองคิดไว้เนี่ยมาสเตอร์เชฟเนี่ยไปได้ขนาดไหนเป็นกำลังใจด้วยนะ
อาต้าเจี่ยะปึ่ง